สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ ออกจากเชียงใหม่ก็มาค่ำนอนหนึ่งคืนที่เชียงรายค่ะ ตื่นเช้ามาก็ออกลุยกันต่อค่ะ อาหารมื้อเช้าของที่พักที่เชียงรายก็ไข่กระทะนี่ละจ้า กินไข่เสร็จก็ออกมาหาจิบกาแฟชิลๆกันค่ะ ได้ข่าวว่ามีคาเฟ่เก๋ๆเปิดใหม่ในตัวเมืองเชียงรายเมื่อไม่นานมานี้ นั่นก็คือคาเฟ่พันดาวอยู่ที่บ้านห้วยสักอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ ดูจากรีวิวและน่าสนใจเราต้องมาให้เห็นกับตาค่ะ บรรยากาศในคาเฟ่ดูสวยงาม หรูหราสไตล์ยุโรปผสมล้านนา ผสมผสานกันได้อย่างเก๋กูดเลยล่ะค่ะ
Dude, crap!
คะแนนความสวยงามของร้านนี่คะแนนเต็มสิบนี่ก็ให้สิบเลยเด้อ
Duh.
มีมุมให้ถ่ายรูปแบบสวยๆชิคๆเยอะเลยค่ะ
Oh, you're so funny.
ใครสายคาเฟ่นี่ต้องห้ามพลาดนะคะ เราต้องเก็บให้หมดค่ะ ถ่ายรูปเพลินเลยละจ้า นอกจากคาเฟ่มีอาหารและเครื่องดื่มแล้วที่นี่ยังมีที่พักด้วยนะคะ แต่ถนนทางเข้าร้านนะคะจะเล็กไปนิดนึง ป้ายก็ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ใครขับรถเพลินอาจจะเลยป้ายก็ได้นะคะ เครื่องดื่มอาหารกาแฟก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าราคาก็แอบแรงนิดนึงนะ แต่ถ้าแลกกับบรรยากาศในร้านก็ถือว่าคุ้มนะคะ ร้านจะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำห้วยสักนะคะ คือบรรยากาศดีมาก ฝั่งตรงข้ามเป็นภูเขา หลังฝนตกมีหมอกลงเบาๆ คือดีงามมากค่ะทุกคน คือจะบอกว่าวันที่กล้วยไปอะฝนตกค่ะทุกคน วิ่งเข้าวิ่งออกหลายรอบเลยล่ะค่ะ อี พี นี้ก็เลยจะเป็นรูปซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้วิดีโอสักเท่าไหร่ กล้วยจะต้องหาโอกาสไปใหม่อีกแน่นอนค่ะ จากคาเฟ่กล้วยก็มาทานมื้อเที่ยงที่ครัวคุณต้อแหนมเนือง ยังอยู่ในตัวเมืองเชียงรายค่ะ ร้านนี้ก็อาหารดีอีกแล้วค่ะทุกคน คือได้เยอะมากแล้วก็อร่อยมาก ลำโทโท
Duh.
ร้านนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะคะทุกคน ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ อี พี หน้าจ้า บ๊ายบาย